ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยที่ขอนแก่นนะฮะที่ตำรวจจะไปจับกลุ่มผู้ค้ายาบ้า
ค่ะ
ที่เขาไปพักอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ขอนแก่นนะครับแต่หมายจับคดียาเสพติดเนี่ยเป็นหมายจับจากทางกาฬสินธุ์คือชาวบ้านบอกว่าโอ้โหเกิดถูกลูกหลงกันเนี่ยทำยังไง
อืม
ตอนที่วิ่งหนีออกมาจากโรงแรมเนี่ย
ค่ะ
ในกลุ่มมีผู้หญิงด้วยใช่ไหม
ค่ะ แล้วตำรวจไม่รู้ว่าผู้หญิงที่เดินอยู่ในโรงแรมคือกลุ่มผู้ก่อเหตุปล่อยเดินผ่านไปเฉยเลย
สุดท้ายทั้งผู้ชายผู้หญิงไปได้หมด
จับไม่ได้สักคน
นี่บางคนนี่ขับรถไล่ชนตำรวจ
อืม
นี่ตำรวจเห็นไหมฮะตำรวจต้องยิงสกัด นี่จังหวะถอยหนีนะฮะ ตำรวจก็วิ่งไล่ตาม ขับพุ่งชนเลย นี่อื้อหือ
อืม นี่ค่ะ
ไปเลย อีกคนนึงไปจี้เอาจักรยานยนต์ของไรเดอร์แล้วก็ขี่หนีไป ที่เหลือก็ไม่รู้หนีไปไหนกันบ้าง ตำรวจก็พยายามไล่ยิงสกัดนะฮะ แต่ชาวบ้านแถวนี้บอกโอ้โห ใจไปอยู่ที่ตะตุ่มเลย
อืม
ผู้ที่เป็นผู้ต้องหาหลักนะฮะคนสำคัญที่ตำรวจต้องการตัวเนี่ย ชื่อนายอานนท์อ่อนสาครชื่อเล่นชื่อเปาอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับตัวของในเปาอานนท์เนี่ย ไปจี้ชิงจักรยานยนต์ของไรเดอร์แล้วก็ขี่หลบหนีไปนะครับ แต่พรรคพวกของเขาเนี่ยขับรถ คันนี้นะฮะ ฟอร์จูเนอร์สีขาวเนี่ย ไล่ชนตำรวจแล้วก็เปิดทางหลบหนีไป นี่เป็นกล้องวงจรปิดของร้านค้าแห่งหนึ่งนะครับในชุมชนสามเหลี่ยม ที่ตำบลในเมืองที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวจะเห็นช่วงที่นายอานนท์ผู้ต้องหาคนสำคัญ วิ่งมาที่จักรยานยนต์ของพนักงานขนส่ง แล้วชักปืนมาจะจี้ชิงจักรยานยนต์เขา นี่ฮะ ตอนนั้นพนักงานคือคนแรกเนี่ยเขาไม่ยอม
ค่ะ
เขาขัดขืนนายอานนท์วิ่งมาแล้วมาเจอไรเดอร์ นี่นะฮะ
มาแล้วนี่
ครับ
วิ่งมาเอาไอ้คันกาจะมาเล่นใน Shopee นี่เลยล่ะ
วิ่งมาจากซอย
กาจะจี้ไอ้คันนี้เลยล่ะเนี่ย
ใช่ครับ
เนี่ยมาเอาไอ้คันไอ้หมอนี่เลยเล่นใน Shopee นี่เลยล่ะ กาจะจี้ไอ้คันนี้เลยล่ะเนี่ยโอ้จี้ไอ้หมอนี่ก่อนเลย เนี่ย หมอนี่ไม่ยอม ก่อนเลยหัวเกียร์นี่นะฮะแต่มันไม่ยอมพี่คันนี้ไม่ยอมหมอนี่ไม่ยอม มันไม่ปืนจริงดอกปืนปลอมเนี่ย
อ่านี่ คนที่เขาเล่าให้ฟังอ่ะตอนที่เพลย์กล้องวงจรปิดดูบอกสงสัยไม่ใช่ปืนจริงเป็นปืนปลอม
อืม
เพราะคนนี้เขาไม่ยอมก็เลยวิ่งไปวิ่งไปต่ออีกแต่ไปได้จักรยานยนต์ของไรเดอร์อีกคันหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ขี่หลบหนีไป ตำรวจตามไปจนได้เบาะแสว่านายอานนท์เนี่ย เอาทะเบียนรถเอาพัสดุ ของรถจักรยานยนต์ที่จี้ชิงมาไปทิ้งที่กระท่อมกลางนานะฮะ ตรงนี้ครับในหมู่บ้านหนองเบนตำบลโนนท่อน ก็เลยไปติดตามตรวจสอบนะฮะ แต่ก็ต้องระวังนะฮะเพราะว่าเขามีปืนกันหมดเลยแล้วก็มีรถคันนี้ไปจอดทิ้งอยู่ด้วยนะครับ กลุ่มของนายอานนท์เนี่ยมีหกคนนะฮะผู้ชายสี่ผู้หญิงสอง ตำรวจเชื่อว่ายังหลบหนีไปไหนได้ไม่ไกลนะฮะ กำลังไล่ติดตามตัวอยู่ นี่รถคันนี้ก็ไปจอดทิ้งเอาไว้
ค่ะ
เอาเผื่อใครพบเห็นนะครับ กลุ่มผู้ต้องหานะครับ วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านคำเจริญในพื้นที่หมู่สิบตำบลหัวนาคำอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นบ้านของนายอานนท์ ที่บ้านนี่ปิดเงียบเลยนะไม่เจอใคร พ่อกับแม่ของนายอานนท์เนี่ยชาวบ้านบอกสงสัยจะไปโรงพยาบาลมั้ง เห็นว่าโรคประจำตัวกำเริบหลังจากเห็นข่าวของลูกชายที่ถูกตำรวจไล่จับกุมตัว โรงแรมจุดเกิดเหตุเราลงพื้นที่ไปนะครับได้เจอกับผู้ที่เห็นเหตุการณ์ ตอนที่ตำรวจจะไปจับกลุ่มกลุ่มผู้ต้องหาแล้วก็มีการต่อสู้ขัดขืนมีการหลบหนีกันนะฮะ ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาขี่จักรยานยนต์มาในพื้นที่เพื่อมาส่งอาหารในซอยกังสดาน
แล้วปุ๊บพอผมเลี้ยวเข้าซอยแล้วเจ้าหน้าที่ก็
ตอนที่จอดรถรออยู่นะครับ
ก็ขี่เข้ามาปุ๊บอยู่ตรงหน้าผมพอดีเลยตรง
มีรถ กระบะสีขาวขับมาจอดในพื้นที่ จากนั้นมีตำรวจนอกเครื่องแบบลงมาจากรถสองคน แล้วใช้ปืนยิงสกัด รถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีขาวนี่ตามภาพนี้เลย ก่อนที่คนขับรถเนี่ยจะถอยหลังแล้วเร่งเครื่องพุ่งชนตำรวจ แล้วขับหนีมุ่งตรงไปทางปากซอย เลี้ยวขวามุ่งหน้าออกสู่ถนนมิตรภาพ
ฟอร์จูเนอร์ของคนร้ายถอยลากยาวใช่ครับเกียร์แบบโอ้โหจนถึง
อ่า ถอยยาวมาปุ๊บ อ่า
ถึงตรงที่ตรงนั้นครับ
ตรงตรงตรงกล้อง
ตรงกล้องใช่
อ่า
แล้วทีนี้เขาก็
เดินหน้าชนเลย
ใช่เดินหน้าชนเลยแล้วทีนี้รถรถผมก็ยังจอดอยู่ผมก็เลยต้องไปคว้าโทรศัพท์ออกมา
อืม
คว้าโทรศัพท์ออกมาแต่ตอนที่ผมเอาโทรศัพท์ออกมานะคือคือรถคนร้ายฟอร์จูเนอร์ป้ายแดงเนี้ยคือหักออกทางมิตรภาพไปแล้ว
อ๋อวิ่งออกมิตรภาพ
ใช่แล้วทีนี้เจ้าหน้าที่ก็กลับรถนี้แล้วก็ไล่ไล่ตามใช่ครับ
ตามไป
เลี้ยวปุ๊บ
อ๋อ
พอผมเลี้ยวเข้าซอย
มีแม่ค้าร้านยำขนมจีนนะครับอยู่ในชุมชนกังสดานนะครับ
ตรงหน้าผม
เล่าวินาทีระทึกนะฮะ
อืม
ตอนที่กลุ่มผู้ค้ายาเสพติดหนีหมายจับเนี่ยยิงปะทะกับตำรวจนะฮะ เธอบอกตอนนั้นก็ตกใจ ต้องวิ่งหาที่หลบกันกลัวจะถูกลูกหลง ตอนนี้ยังกลัวกันอยู่เลยนะฮะเพราะไม่รู้ว่าใครเป็นใครตอนนั้น คนร้ายกับตำรวจแต่งตัวเหมือนกันไปหมดเลย
ค่ะ
เพราะตำรวจเข้ามานอกเครื่องแบบ
อืม
เธอบอกว่าช่วงก่อนเกิดเหตุถนนมันโล่งมากนะครับ ก่อนที่คนร้ายกับตำรวจจะขับรถไล่กันมานะแล้วก็เหมือนกับคลิปที่หลายๆคนเห็นนะฮะ ที่เธอได้ยินเสียงปืนเนี่ยได้ยินสองนัดนะครับ แล้วเห็นคนเนี่ยวิ่งไล่ตามรถกันแล้วมีรถพุ่งชนกัน ก่อนจะมีเสียงปืนยิงอีกสามนัดเพื่อสกัดรถ
เหมือนในหนังเลย <laughs> ต่างคนต่างไม่ไม่มีใครดูวิ่งเข้าอย่างเดียวเพื่อพอทีนี้ ช่วงพอเขาชนตำรวจแล้วเขาหนีไปตรงไปทางนี้ใช่ไหมเราก็เดินออกมาพอดีแล้วได้ยินเสียงล้อเหมือนยางล้อแตกแล้วเสียงบุบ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 ไป
ความคืบหน้าทางคดีนะครับ พลตำรวจตรีนพเก้าสมนัสผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น บอกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับบอกว่าเหตุเนี่ยมันเกิดตั้งแต่ล็อบบี้ของโรงแรม
นี่ค่ะ
นี่ ตำรวจเข้ามาซุ่มรออยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ คนร้ายมาซ่อนตัวอยู่ในโรงแรม
พอมาถึงล็อบบี้เนี่ยกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ลงมาพอดี ที่โรงแรมแห่งนี้มีผู้หญิงชื่อดานะฮะเป็นคน เอาชื่อมาเปิดห้องพักเอาไว้ มีคนเข้าไปหานายอานนท์บนโรงแรมเนี่ยห้าคน นะ พอตำรวจมาถึง ก็หนีกระเจิงกันหมด
ใช่ เมื่อกี้นี้ตำรวจแสดงตัวจะจับก็วิ่งหนี
มีผู้หญิงที่อยู่แถวนั้นซึ่งความจริงคือกลุ่มผู้ต้องหา
แต่ตำรวจเข้าใจผิดคิดว่าเป็นนักท่องเที่ยวคนมาพักโรงแรมปล่อยเดินผ่านเฉยเลย
เพราะไปมุ่งที่ฝั่งของกลุ่มผู้ชาย
ค่ะ
นะกลุ่มผู้ชายก็วิ่งหนีบ้างนายอานนท์นี่ไปเอาจักรยานยนต์จี้เขาหนีไป บางคนก็ขับรถหนีเอารถไปทิ้งเอาไว้นะฮะ ตำรวจที่พยายามไปสกัดการหลบหนีถูกยิงนะฮะคนร้ายยิงเข้าที่ขาบาดเจ็บนะครับ คนที่ขับรถอเนกประสงค์พุ่งชนตำรวจเนี่ยเอารถไปทิ้งไว้ในป่าแถวนั้นนะฮะใกล้ๆกับโรงเรียนศรีสังวานห่างจากโรงแรมที่เกิดเหตุสามกิโลเมตร แล้วไปชิงจักรยานยนต์ชาวบ้านหนีอีกต่อหนึ่ง
อืม
นี่ ตำรวจกำลังเก็บรวบรวมหลักฐานต่างๆนะครับแล้วก็ คุมตัวคนสนิทนายอานนท์สามคนไปสอบปากคำแล้ว เพื่อนที่ไปหานายอานนท์ที่โรงแรมเนี่ยตำรวจรู้ตัวหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะออกหมายเรียกให้มาพบตำรวจนะฮะเพื่อสอบปากคำดำเนินคดีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าคนไหนที่เป็นคนยิงตำรวจจนบาดเจ็บนะครับ เดี๋ยวต้องไล่จับทั้งหมดมาก่อน
ค่ะ
โอ้โหแต่หนีแบบไม่คิดชีวิตเลย
อืม นะคะ
อันนี้ได้เฉพาะกลุ่มเพื่อนเขานะที่ต้องเอาไปสอบสวนขยายผลนะ
ค่ะ
ยังไม่ใช่กลุ่มผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับหรือว่านายอานนท์ที่มีหมายจับคดียาเสพติดอยู่
อืม กลุ่มผู้ต้องหายังจับตัวไม่ได้นะคะ
ครับ